บ้านสไตล์คาเฟ่ทำเลสารภี งบ 2 ล้านกว่าบาท โดยโครงการที่เราจะพาไปชมในวันนี้นะคะ เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ โดยเริ่มจากไทยวัสดุสารภีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ โดยเดินทางเข้าซอยข้างไทยวัสดุนะคะ ตรงเข้ามาเรื่อยๆ 1 กิโล แล้วเลี้ยวขวาบริเวณสี่แยก แล้วก็ขับตามเส้นทางเข้ามาเพียง 2 กิโลเมตรนะคะ ก็จะถึงโครงการ Subsuwan ค่ะ ถึงแล้วนะคะกับโครงการ Subsuwan นะคะ เฟสสารภีค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะมีการออกแบบบ้านสไตล์โมรินะคะ ในบรรยากาศแบบคาเฟ่นั่นเองค่ะ โดยคำว่าโมริในภาษาญี่ปุ่นนะคะนั่นก็คือป่านะคะ หรือการอาศัยร่วมกับธรรมชาติค่ะ โดยตัวบ้านในวันนี้นะคะ ออกแบบที่ดูโปร่งโล่งสบายนะคะ แล้วก็ดึงดูดความโค้งมนนะคะ มาใช้ในการออกแบบนะคะทำให้สบายตานะคะ แล้วก็การเปิดรับแสงธรรมชาติค่ะ เข้าไปในตัวบ้านอย่างเต็มที่ค่ะ โดยบ้านในวันนี้นะคะ มีพื้นที่ใช้สอยนะคะอยู่ที่ 120 ตารางเมตรนะคะ บนที่ดิน 50-100 ตารางวานะคะ ประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขก และสามารถจอดรถได้ 2 คันค่ะ ในราคาเริ่มต้นเพียง 2 ล้านกว่าบาทเท่านั้นค่ะ นอกจากฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครันนะคะ ทางโครงการยังมีของแถมอีกมากมายอีกด้วยค่ะ ท่านผู้ชมคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าของแถมในวันนี้นะคะ จะมีอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะพาท่านผู้ชมไปชมนะคะ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งกันก่อนนะคะ โดยพื้นที่แรกนะคะ ที่เราอยู่ตรงนี้เลยนะคะ นั่นก็คือพื้นที่โรงจอดรถของตัวบ้านค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ สามารถจอดรถได้ถึง 2 คันค่ะ และแน่นอนค่ะ หลังคาตรงนี้นะคะ ทางโครงการก็ได้ทำเอาไว้ให้แล้วค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มในการสร้างหลังคาพื้นที่จอดรถนั่นเองค่ะ เดี๋ยวพื้นที่ต่อไปนะคะ ที่เราจะพาท่านผู้ชมไปชมนะคะ คือบริเวณพื้นที่ในบ้านค่ะ แล้วก็พร้อมบอกความคุ้มค่าที่ท่านผู้ชมจะได้รับนั่นเองค่ะ เข้ามาภายในบ้านนะคะ สิ่งที่สังเกตเห็นได้เลยนะคะ นั่นก็คือตรงประตูค่ะ ประตูนะคะ เป็นประตูบานเลื่อนนะคะ ใช้กระจกเขียวตัดแสงนะคะ แล้วก็เป็นลายตารางกรอบไม้นะคะ ที่มี mood and tone ที่น่ารักมากๆเลยค่ะ และพื้นที่แรกนะคะ ที่เราเข้ามาในตัวบ้านนะคะ คือบริเวณพื้นที่ตรงนี้เลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ท่านผู้ชมนะคะ สามารถทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นสำหรับคนในบ้านนะคะ หรือทำเป็นพื้นที่ห้องรับแขกก็ยังได้ค่ะ แถมมีระยะในการดูทีวีเหลือๆเลยนะคะ ที่ไม่แคบแล้วก็ไม่กว้างจนเกินไปค่ะ ส่วนภายในบ้านนะคะ ก็มีเพดานนะคะที่สูงโปร่งโล่งสบายนั่นเองค่ะ และพื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆกับพื้นที่นั่งเล่นเลยนะคะ ก็คือบริเวณพื้นที่ตรงนี้เลยค่ะ ก็คือพื้นที่นั่งทานอาหารนั่นเองค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ สามารถรองรับได้ 4-6 ที่นั่งเลยนะ แล้วก็ท่านผู้ชมนะคะ สามารถเลือกเฟอร์นิเจอร์นะคะ หรือตกแต่งเป็นโคมไฟได้น่ารักน่ารักแบบนี้ได้เลยค่ะ และพื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆกับพื้นที่นั่งทานอาหารเลยนะคะ นั่นคือพื้นที่ห้องครัวค่ะ พื้นที่ห้องครัวนะคะ จะเป็นพื้นที่ห้องครัวแบบครัวเปิดนะคะ สามารถที่จะทำประตูนะคะในการกั้น partition ระหว่างพื้นที่ได้ค่ะ และภายในห้องนะคะก็กว้างขวางมากๆเลยใช่ไหมคะ ท่านผู้ชมนะคะ สามารถจัดวางทำเป็นเคาน์เตอร์นะคะ ในการทำอาหารนะคะ หรือทำเป็นซิงค์ล้างจานก็ยังได้ค่ะ และพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ที่อยู่ใกล้กันเลยนะคะ นั่นคือประตูนะคะ ที่จะเปิดออกไปบริเวณพื้นที่หลังบ้านค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ สามารถเปิดระบายอากาศได้แบบนี้เลยนะ และพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็ยังทำเป็นพื้นที่โซนซักล้างของภายในบ้านได้อีกด้วยค่ะ เข้ามาจากพื้นที่หลังบ้านนะคะก็คือพื้นที่ต่อไปที่เราจะพาไปดูเลยเนี่ยคือห้องน้ำส่วนกลางของภายในบ้านค่ะ เข้ามาดูกันเลยค่ะ ภายในห้องน้ำนะคะ ก็มีการแยกโซนเปียกโซนแห้งเอาไว้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ภายในนะคะมีกระจก temper หนา 10 มิลนะคะ ที่กั้นเป็น partition ระหว่างพื้นที่ให้ค่ะ ส่วนสุขภัณฑ์นะคะของภายในห้องน้ำนะคะ จะเป็นสุขภัณฑ์ของคอตโต้นั่นเองค่ะ ออกมาจากห้องน้ำส่วนกลางของภายในบ้านนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าบ้านหลังนี้นะคะ ประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ห้องนอนห้องแรกที่เราจะพาไปดูนะคะ คือห้องนอนห้องนี้เลยค่ะ เข้ามาภายในห้องนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าห้องนะคะ มีความกว้างขวางมากๆเลยใช่ไหมคะ ห้องนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะ สามารถทำเป็นห้องนอนสำหรับลูกนะคะ หรือว่าทำเป็นของพ่อแม่ก็ยังได้ค่ะ หรือใครนะคะจะทำเป็นห้องทำงานก็ยังได้ค่ะ และภายในห้องนะคะ ก็จะได้วิวหน้าบ้านของสวนหน้าบ้านแบบนี้ไปเลยนะ แล้วก็จะมีกระจกนะคะ เป็นกระจกบานกระทุ้ง2บานค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าบรรยากาศของภายในห้องนะคะ เหมาะแก่การพักผ่อนมากๆเลยนั่นเองค่ะ ออกมาจากห้องนอนห้องแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอนห้องที่2กันค่ะ ห้องนี้นะคะ ใครจะทำเป็นห้องนอนก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ยังได้ค่ะ ภายในห้องนะคะ ก็จะมีหน้าต่างบานกระทุ้ง2ฝั่งอย่างนี้เลยนะคะทำให้ห้องไม่มืดนะคะทำให้แสงนะคะเข้ามาภายในห้องอย่างทั่วถึงนั่นเองค่ะ และห้องนอนห้องสุดท้ายนะคะ ที่เราจะพาไปชมนะคะ นั่นคือห้อง Master Bedroom ของบ้านหลังนี้นั่นเองค่ะ นี่เข้ามาเลย ภายในห้องนะคะ ก็กว้างมากๆเลยใช่ไหมคะ ท่านผู้ชมนะคะ สามารถวางเตียง king size หรือ 5.6 ฟุตได้สบายๆเลยค่ะ แถมภายในห้องนะคะ ก็จะมีหน้าต่างบานกระทุ้ง2ฝั่งเหมือนกันค่ะ ภายในห้องนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าแสงนะคะ เข้ามาภายในห้องอย่างทั่วถึงเลยใช่ไหมคะทำให้ห้องไม่มืดนั่นเองค่ะ แถมยังมีพื้นที่เหลือนะคะ บริเวณพื้นที่ด้านข้างนะคะ ในการจัดวางตู้เสื้อผ้าต่างๆ ได้นั่นเองค่ะ และแน่นอนค่ะ ห้อง Master Bedroom นะคะ ก็จะต้องมีห้องน้ำในตัวค่ะ ซึ่งห้องน้ำในตัวนะคะ คืออยู่ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาภายในห้องน้ำนะคะ ก็มีการแยกโซนเปียกโซนแห้งนะคะ เช่นเดียวกับห้องน้ำส่วนกลางของภายในบ้านค่ะ และภายในห้องน้ำนะคะ ก็จะมีหน้าต่างบานกระทุ้งนะคะ อยู่บริเวณพื้นที่ด้านบนนะคะ ในการระบายอากาศนั่นเองค่ะ และนอกจากฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครันแล้วนะคะ ทางโครงการนะคะยังมีของแถมอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลหลังการขายนะคะอีก 1 ปีค่ะ หรือการประกันตัวบ้านนะคะถึง 3 ปีค่ะ แล้วก็การมีการดูแลสินเชื่อนะคะแบบ one stop service นะคะเพราะมีทีม support ในการดูแลลูกค้านะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการต่อเติมบ้านค่ะ แล้วก็ยังมีกล้องวงจรปิดรอบโครงการอีกด้วยค่ะ และถ้าหากใครนะคะที่จองภายในวันนี้นะคะ ก็รับไปเลยค่ะ Green Space นะคะ แล้วก็แอร์ทุกหลังนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ดูบ้านกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับโครงการ Subsuwan ค่ะ โดยบ้านในวันนี้นะคะ เหมาะสำหรับใครนะคะที่มีงบประมาณนะคะอยู่ที่ 2 ล้านถึง 3 ล้านบาทนะคะ หรือใครนะคะต้องการบ้านในย่านสารภีนะคะ ในสไตล์คาเฟ่แบบนี้นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเป็นยังไงบ้างคะกับบ้านในวันนี้นะคะ ชอบหรือไม่ชอบยังไงนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ หรือใครนะคะต้องการดูบ้านสไตล์อื่นๆนะคะ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ หรือใครนะคะต้องการที่จะติดต่อบ้านในวันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อที่ contact ตรงนี้ได้เลยนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Living Property นะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้านะคะ เราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปพบกับบ้านแบบไหนสไตล์ยังไง หรือที่ดินยังไงนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนก่อนใครนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ